เวทฟ้าแล้วดิสแม่งโดนยิงเดี๋ยววิเดียวเองเฮ้ย
โอ้น้องกูก็ตกใจว่าเพชรพันแตก
Headshot.
มันไม่แตกแล้วผมไม่ไม่ตายง่ายขนาดนั้นพี่
อ้าว
ผมไม่เอาลงแล้ว
ง่ายดิ ง่ายดิโถเห็นเห็นกันอยู่เห็นเห็นกันอยู่
Get some.
เห็นเห็นกันอยู่
แม่งเอ้ย
Headshot.
ผมกดกดมาผมก็เสร็จเลยพี่เด้งออกเลยครับ
กดมาร์กไม่ได้เลย
Headshot.
มันไม่เหลือเวลาให้แก้ไข สิ่งที่เธอทำแตกหมด
ควยอะไรไอ้สัส
เชียร์พี่
ไหนอยู่ไหนมาร์กดิพี่
Headshot.
อันหัว มีอีกว่าวะ
ตา ยแซดเก้าเก้าตาย
Die, you metal motherfucker.
ไม่ใช่ว่าหรอ
เอาเฮีย สุดท้ายแคนแดงแม่งก็ไอ้เฮียแคนเล็กๆแคนหนึ่งอ่ะไอ้สัตว์กะโหลก
เออตายแล้ว ตายตัวเดิมเลยทำไมมันปืนมันแรงยังวะไอ้นครสวรรค์เนี่ย
มาโคไงมาโคปืน
โอ้เก็บยัดตู้ได้ โอ้โหขิงจัดเลย
โอ้ ไม่มันเลยไม่มันเลยเก็บไปตู้เลย
สองชั้นสองชั้นมีตัว
ไอ้เหี้ยเก็บห้าส่วนยัด
ผมเก็บได้ผมเล่นนัวต่อเลยไอ้เฮียมันเพิ่มโอกาสคนอื่นเล่นเล่นมั้ง มาเอา ป่ะสกายไลน์
Here's looking at you, kid.
กากเก็บยัด
เร็ว มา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 เร็ว
เท่าไหร่
คนอื่นเลยเพื่อนคนอื่นเลยเพื่อนกูไม่เอากูไม่เอา โอ้กูแกยังไอ้เหี้ยเด็กชายก็เป็นงี้แหละ
Good morning. How are you today?